สบายดีป้าลุงสบายดีแม่สุกุลสบายดออัสบสังกุลพ่อตาลงมาทุ่งนาเดี๋ยวพอไปทุ่งนาเอาได้ทุ่งนาในตรงขามกับเพื่อนเนาะลงมาตักน้ามาแก่น้าสั่งออกกอลมแห้งแห้งมือนอิอิซึกว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแต่ตอนนี้นะใครเด่นเนี่ฝนมาตกเลยมาแก่น้า จับตัวซับตัวับสาเหตุทีมาแก้วนันนี่ก็คือน้ำกินเทาที่เป็นต like ุกซาวล้ที่เือนะารัุกุกาวก่านุนึงเนี่ยอดูามือนึงจะกุ้มหรือบอกเลยว่เหอนมาตาู่ทนู่เลยตังใจมาแก้วน้่สามมากินกับซ้มกนแห้งเลยมันนี้ มิวสิตักเองบ่าเนี้คเป็นรถตักเองก็ได้หน่อยอ้าวว่ากันคนบ่าเนี้น้องขีดเป็นคนถอดอ้าวเซอรมิวเป็นคนตักหนึ่งหนตักสองถอดหนึ่งนี่ซอยๆกันเนาะประหยัดค่าใช้จ่ายกับไฟน้ำเพาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหละเดี๋ยวสิไปตักเปลี่ยนเซอมิวอยู่เซอมิวเป็นถังอะไรแบบเดียว ก็หนักเงี้งหมเนาะหนักแห้งหมดหนักแห้งบ่มาพี่เถอะมาตามทุ่งนากับบุม้มพี่จะสุ่งนาได้ผู้ป่ามะกาะโพดเขาจะปลุกตูบน้อยนอนกันอยู่ลิบลีมะขาะโพดเขาจะลายเลย ไปเปลี่ยนสชมพูฝรล้กมนกล้องจ้บัวบัวบัวลมแหงหนาวอีนี่ได้หมือนน้องคิดน้องนิดจ้ะูกกดเอกดจอเจ็ดเจ็ดอยู่น้องขีดเนี่ยกระคาสั่นฝุ่นแห่งคือบ่ตาเป็นคนหิวมาหายเจอระซองด้วยบ่อตา ฮับฮับเด้อคนน่ะัขีดไม่ค่อยเทใส่กระพุยคือ,อ,อว่ายังงัวลงนั่สางเขาก็งามได้ไปลุงบอกชี้ขอหน้าไปคนชองคนไปค,คนหับช่องสาวส <c oughs> จะกสีแก่จะกรอบรอบเดียวะรอบเดียวกรอบเดียวรอบเดียวจะกลเจะเลยน้องกิโอมันหนาวหนาวแห้งอิริยมือนี่ส่ถ้ามีโอยาสจะฝาก้ยบไว้ด้กหนาวปเลยมันี่กจะยากะอามื้นี่ มันล้มทั้งมีพนนะพัวน่ะพนพผลแต่มันเย็นบัดเพื่อนแน่บือเพื่อนร่างได้ก็มีแต่กองไพอผพร์พวพันดังไผ่พิงดังไผ่พิงกระเจ้าช่องยูโกะตาลูกมันร่างถวยเต้เด็กๆมาเลย man <laughs> thằng lạng thủa thằng lạng vậy lại ok <laughs> cái dao nịt, củk bút, sân thốt

ก็น,นอนหลินอยูอแ่แถวตลาดมาแหละน้ำก็น้ำงาม,งามใกล้เราบนน้องขีดใกล้เราประลดดกห,ห้องน้องห้องน้องนิดบ่คุยนิ่เต็มเลยห้องน้องขีดนั่งอยู่ <laughs> กันเด้อคนนหาเลอยแค้นอน่ลยแค้นเสัต์นแห่กกินน้ำน้ำก็อยู่กับทีน้องขีดกับน้องเนตชบจนแหล่ น้องคิดสุกใช้นาวแห้งมาจักนน่อาวแห้งมันไม่ได้ลอกมือกันเลยอะไระไรโอูดตักรหัวน้องเขาเลือนั่นเองคนตก อ <c oughs> ัดเลยพาันดิพออัดป่ะอายบอกพออัดอืมหนาวอีกพี่ลุงน้องขีดกระน้องม็ดกนจมือสั่นข้างจุดสั่นเอาตักน้ำสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วพลุงเ้ยเตรียมสิกับเมื่อแล้ว เนี่บกข้างแน่น้ำสาเอาถือไปแล้วลาวานี่โอ้ยน้ำใสงามงามเลยน้ำงามขนาดเลยถ้าแก่นี่โอ้ได้อีไลกับพุ่ยเติบเป็นน้ำม,มาจากทางซากเป็นน้ำออกบอ่อเ,เลยน้ำฝนน้ำอะไรเลยเรื่องเราใช้เขาจะเสียเทียนเราบอกครูเลยนะเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย,ายเขาต้องไปลงทุนแน่เลยเนาะ พอซื้อมันก็บ่อไวเด็พบ่อขนาดกระพุ้ยสองกระพุ้ยเด็จักสิฮอดเดือนหรือบ่กินเงี้ยนบ่อหอดอยู่บางทรงไม่ไเพาก็ยังสิตเด็มาแก่ใหม่อ่ะเดี๋ยวเตรียมเมื่อแล้วบุ้งลุงไอฮอดแล้วป้งลุงบ่อตากำลังสิเกลือนหนามลุงใส่ไฮดิไฮให้เขาก็ไฮมังกรตะกี้พุ่นแหละฮอดสำเร็จครับลุงไอเดี๋ยวบ่อหอดใจจะใส่ไฮลุงพนาน ทางนะพ๊ปเลยชมบไดเก็บผ้ามาให้บงส้เพราะว่ามันเต้นกนรอกดอักนี้อดักตหนดกระว่าสหมน้าแมนเอากะเกลือใช้ให้ไวเอาบุมีหใหญ่แต่มีหใหญ่ เปล่งเอาน่ะนี่เด็ยใหญ่ขนาดเทด้วยละหลายพันบาทเ้อพี่จ๊อใหญ่ลิ้ใหญ่ชุ้มประมาณถี่ยิ่งนี่แต่ยนี้ยตอนท้อจืออันี่ยเนี้ยตีตอนท่อหลังเป็นก้มหงผู

สองเดือนละพันสองสกะพอซื้อน่ะ้าไพ่เข้าอีกบ่าบ<ข><ข>ใส่มาตรการบอดี้ซื้อแบบบอดร้ซื้อซื้อแต่น้ำมันไปไปแก้เอาแมนบ,บ่พอบ่สามไหาสามกระพุบบ้ยไปเอาไปเอาไปมารกลำมัน แมนมาลับมันสะปรังเฮอยใคัคากไหมครับ่เยคนตอบเลยก็นี่ก็ดีคอมราพอจากเร้อลูกผมก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามในละมาตลอดเลยสวัสดี